ผมเภสัชกรวัชรินทร์แท่งทอง ข้อควรระวังของการใช้ Rapid Antigen Test เครื่องมือที่ได้รับการรับรองโดยองค์การอาหารและยา ตรวจหา antigen ตรวจโควิด -19 มีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกคือสามารถตรวจได้ด้วยตนเอง รูปแบบที่ 2 เป็นเครื่องมือที่ใช้โดยบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น ต้องการตรวจหา antigen ด้วยตนเอง เครื่องมือที่องค์การอาหารและยามีอยู่ทั้งหมด 11 รายการด้วยกัน สามารถซื้อได้ที่ร้านยาทั่วประเทศ ถัดมาคือต้องทำความเข้าใจเรื่องของกระบวนการและขั้นตอนและเครื่องมือในการตรวจอย่างละเอียด ในแต่ละยี่ห้อจะมีวิธีการในการตรวจที่แตกต่างกันไป เช่น ระยะเวลาของการอ่านผล อันที่ 2 คือเรื่องของการแปลผล หลังจากแปลผลแล้วนะครับ จะทำอย่างไร กรณีที่ผลเป็นบวก ผลเป็นลบ ตัวอย่างที่ยกมาวันนี้ อันนี้คือชุดทดสอบ จะมีถาดสำหรับรองรับ sample ไม้ swab ปลายด้านหนึ่งจะเป็นปลายพลาสติก ปลายด้านหนึ่งจะเป็นปลายที่เป็นขนฟู ตรงด้านขนฟูตรงนี้ต้องระมัดระวังอย่าไปสัมผัส ตรงนี้แหละจะเป็นตรงที่ใช้ในการ swab ให้ใช้มือเนี่ยจับบริเวณของด้านก้านสำลีฝั่งนี้ จากที่ทำการ swab ด้วยไม้ swab แล้ว เราจะจุ่มด้านที่สัมผัสกับ sample นะครับลงไปในหลอดนี้ทำการปิดฝา หลังจากที่หยดสิ่งส่งตรวจลงไปใส่ในช่องของ sample แล้ว บริษัทนี้อ่านผลอยู่ที่ 15-30 นาทีนะครับต้องอยู่ในช่วงเวลานี้ห้ามเกินนี้ ถ้าผลเป็น positive หรือเป็นบวก ให้ติดต่อเข้าระบบที่ 1330 ผลเป็น negative หรือผลเป็นลบ ถ้าประวัติของการสัมผัสไม่ชัดเจน ให้สังเกตอาการและใช้ DMHT แต่ถ้าประวัติของการสัมผัส ประวัติใกล้ชิด หรือสงสัยให้ตรวจ antigen ซ้ำนะครับในอีก 3-5 วันต่อมา ร่วมกับการกักตัวและใช้วิธี DMHT ร่วมด้วย อ้างอิงจากข้อมูลของกรมการแพทย์เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมา ต้องใช้โดยบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น หรือเป็นคิทที่สามารถใช้ได้ด้วยตนเองนะครับ ต้องเลือกเครื่องมือให้ถูก ต้องอ่านทำความเข้าใจวิธีการขั้นตอนอย่างถูกต้อง และต้องทราบว่าเมื่อเป็นบวกแล้วทำอย่างไร เมื่อเป็นลบทำอย่างไร ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะสงสัยลองคอมเมนต์ครับ ฝากเภสัชบิวด้วยนะ ขอขอบคุณครับ ก็สวัสดีครับ